คุณผู้ชมคะน้องเพลงพิมพ์ลดานะคะได้ออกมาพูดถึงความรู้สึกล่าสุดนี้นะคะ เนื่องจากว่าเมื่อเปิดฤดูกาลมาเนี่ยก็เจอแต่กระแสดราม่าเข้ามาถาโถมเยอะมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมคะจนกระทั่งการออกงานบ่อยๆนะคะแล้วก็เจอกระแสดราม่าไม่จบไม่สิ้นสักทีค่ะล่าสุดนะคะน้องก็ได้ออกมาโพสต์ถึงความรู้สึกค่ะคุณผู้ชมคะโดยที่บอกว่าหนูมีความสุขมากค่ะเวลาได้ขึ้นเวทีถึงหนูจะยังไม่เก่งหรือเก่งไม่พอหนูจะพยายามปรับตัวเองนะคะขอบคุณแม่แพรวแม่ยุ้ยครูเตอร์พี่เอ ที่คอยบอกคอยสอนอยู่เสมอรักนะคะขอบคุณแฟนคลับที่คอยทักมาให้กำลังใจหนูจะทำทุกวันให้ดีที่สุดค่ะ นี่นะคะก็เป็นโพสต์ล่าสุดของน้องเพลงพิมพ์ลดาเลยค่ะคุณผู้ชมคะก็ต้องขอพูดเลยนะคะคุณผู้ชมว่าตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยน้องเพลงเนี่ยก็มีการแบบไม่สบายนู่นนั่นนี่นะคะแล้วก็พอออกงานบ่อยๆเนี่ยก็มีบ้างนะคะคุณผู้ชมค่ะร่างกายของเราเมื่อมันพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วแบบมาใช้งานหนักกระทันหันเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะร่างกายก็อาจไม่สบายเอาได้นะคะแล้วน้องก็เจอดราม่าเข้ามาเยอะมากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องการร้องเพลงนะคะทั้งเป็นเพลงตัวเองบ้างแหละแล้วก็การขึ้นเวทีนู่นนั่นนี่นะคะน้องเจอดราม่าเยอะจริงๆค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นทางด้านชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาตอกย้ำนะคะเยอะมากๆจริงๆค่ะไม่ว่าจะร้องเพลงไม่ตรงกับต้นฉบับบ้างแหละขนาดเพลงตัวเองร้องเพลงยังไงนะคะมันไม่เหมือนต้นฉบับไม่ถูกคีย์นู่นนั่นนี่นะคะคือน้องเนี่ยเจอกระแสนี้เข้ามาตั้งแต่เปิดฤดูกาลเลยค่ะแล้วจนกระทั่งตอนนี้นะคะสำหรับคนที่ชอบคอมเมนต์นะคะแล้วก็แบบจับผิดน้องสินะคะพี่น้องคะก็คือชอบมาคอมเมนต์อยู่บ่อยๆเหมือนเดิมเลยค่ะคุณผู้ชมคะก็คือไม่จบไม่สิ้นสักทีนะคะจนกระทั่งน้องเพลงเนี่ยได้ออกมาโพสต์แบบนี้นะคะพี่น้องคะคือความรู้สึกของคนเราเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่พยายามนะคะคุณผู้ชมคะน้องอาจจะยังพยายามอยู่นะคะแค่ยังไม่เต็มที่ยังไม่ถึงที่สุดนั่นเองค่ะน้องก็บอกอยู่นะคะว่าอาจจะยังไม่เก่งแต่ขอเวลาหน่อยขอเวลาพัฒนาตัวเองแล้วก็ความพยายามเนี่ยก็คือพยายามอยู่นะคะคุณผู้ชมคะทุกคนอาจจะยังเห็นนะคะว่ามันเหมือนแบบขาดขาดกลางๆเกินๆนู่นนั่นนี่นะคะมันยังไม่เต็ม 100% คุณผู้ชมคะให้เวลาน้องสักเล็กน้อยแล้วกันนะคะเพราะว่าน้องเนี่ยใช้ความพยายามอยู่นะคะน้องรับรู้ทุกอย่างนะคะคุณผู้ชมคะรับรู้หมดทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเจอดราม่านู่นนั่นนี่นะคะน้องรับรู้หมดทุกอย่างค่ะคุณผู้ชมคะแค่น้องไม่ได้ออกมาพูดแค่นั้นเองคือเข้าใจบางครั้งน้องก็เหนื่อยจริงๆจนไม่อยากพูดเลยก็มีนะคะแม้กระทั่งในวันที่น้องไม่สบายก็ยังโดนดราม่าเลยค่ะว่าเสียงไม่ดีเสียงไม่เหมือนต้นฉบับไม่มีพลังเลยคือเอาจริงๆนะคะคุณผู้ชมขามีครั้งหนึ่งนะคะที่น้องไม่สบายแล้วไม่ได้ขึ้นเวทีเลยแล้วก็โดนด่าค่ะคุณผู้ชมขาโดนว่าแม่แพรวเนี่ยตัดคิวน้องทิ้งหรอนู่นนั่นนี่คือที่จริงแล้วเนี่ยคือวันนั้นเนี่ยน้องไม่สบายนะคะพอหลังจากที่น้องพักฟื้นได้สักพักเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะ แล้วก็กลับมาขึ้นเวทีอีกครั้งเสียงก็ยังกลับมาไม่เต็มที่นะคะ เนื่องจากว่าน้องเนี่ยบอกว่าเสียงหายนะคะ แล้วพอกลับมาขึ้นเวทีอีกครั้งนะคะ น้องก็คือเสียงแทบจะแบบกลับมายังไม่เต็ม 100% นะคะคุณผู้ชมค่ะก็เจอดราม่าเข้ามาด่านู่นนั่นนี่เยอะมากๆนะคะ จนน้องเนี่ยรับมาก็เยอะนะคะคุณผู้ชมค่ะกระทั่งวันหนึ่งนะคะ น้องได้ออกมาโพสต์ความรู้สึกแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะคือน้องนะคะพยายามอาจจะเก่งแต่ อาจจะยังไม่พอสำหรับพี่น้องทุกๆคนนะคะ แต่น้องก็พยายามอยู่พยายามปรับตัวเอง ปรับปรุงแก้ไขฝึกฝนตัวเองทุกอย่างนะคะ อาจต้องใช้เวลาหน่อยนะคะคุณผู้ชมค่ะขอเวลาให้น้องเนี่ยจักหน่อยเนาะน้องรับรู้ทุกอย่างนะคะข้อบกพร่องของเจ้าของเดี๋ยวน้องสิเก็บไปพิจารณาแล้วก็ปรับปรุงเจ้าของค่ะพี่น้อง แล้วต้องขอบอกเลยนะคะว่าน้องเพลงเนี่ยก็ถือว่าเป็นศิลปินคนหนึ่งที่ถือว่าเก่งมากๆเลยนะคะ น้องกระทั่งแบบลาออกจากโรงเรียนนะคะคุณผู้ชมค่ะน้องบ่ได้เรียนหนังสือเนาะแล้วน้องก็มาเดินสายนะคะบนเวทีเส้นทางของหมอลำนะคะ อยู่ในวงของคุณแม่แพรวพราวแสงทองนั่นเองค่ะ ก็ได้รับโอกาสนี้นะคะ มาจากคุณแม่แพรวพราวแสงทองนะคะ แล้วก็อดีตสามีของคุณแพรวพราวนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมค่ะแล้วน้องเนี่ยก็ถือว่าเก่งมากๆนะคะ ถือว่าแบบปลดหนี้สร้างบ้านอะไรให้ครอบครัวเสร็จสรรพหมดเลยค่ะ คุณผู้ชม ถือว่าเป็นเด็กคนหนึ่งที่เก่งมากๆพอสมควรแล้วนะคะ แต่เส้นทางมันก็อาจจะมีอุปสรรคบ้างนะคะ มีบ้างเป็นเรื่องปกติของศิลปินหลายๆ คนก็เจอมาเยอะนะคะ คุณผู้ชมขาเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีนะคะ เรื่องดราม่าเนี่ยมันเกิดได้แทบทุกวันเลยค่ะ คุณผู้ชมขาแล้วอีกอย่างเนี่ยน้องเพลงเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็ยังดีนะคะที่ยังมีแม่แพรวนะคะ คอยพร่ำสอนแล้วก็บอกอยู่ตลอดนะคะ คุณผู้ชมตักเตือนน้องอยู่บ่อยๆนะคะ อันไหนที่เขาติเขาอะไรมาแล้วก็เอามาปรับปรุงค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่อันไหนที่เขาด่าเราก็มันไม่ใช่อย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่ต้องไปสนใจนะคะ ครั้งนี้นะคะน้องเพลงเนี่ยต้องขอพูดเลยนะคะว่าน้องเพลงเนี่ยค่ะคุณผู้ชมขารักในอาชีพนี้มากๆนะคะ ถ้าไม่รักจริงๆเนี่ยไม่ยอมที่จะออกจากโรงเรียนนะคะคุณผู้ชมขามาเฮ็ดแบบนี้ดอกค่ะพี่น้องคือเป็นคนที่มีความสามารถระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ บางคนเนี่ยอายุประมาณนี้ยังศึกษาเล่าเรียนเพื่อไปหาความฝันของตัวเองแต่น้องเพลงนะคะ เลือกที่จะตัดทุกอย่างมาเดินเส้นทางนี้เส้นทางที่ตัวเองรัก แล้วก็ทำให้ครอบครัวเนี่ยสบายขึ้นมาได้ระดับหนึ่งเลยค่ะ จากในวันที่ไม่มีอะไรนะคะคุณผู้ชมค่ะแทบจะไม่มีทุนเรียนด้วยซ้ำนะคะ น้องเพลงเนี่ยแต่ว่าก็สามารถสู้มาได้นะคะตอนนี้น้องก็ถือว่าเก่งมากๆแล้วนะคะ สามารถทำให้ครอบครัวสบายขึ้นได้ระดับหนึ่งเลยค่ะ แล้วทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นเองตามลำดับนะคะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็แฟนคลับเนี่ยก็มาให้กำลังใจกันเยอะมากๆนะคะ เข้าใจว่าเจอดราม่าบ่อยค่ะ แต่แฟนคลับเนี่ยก็มาให้กำลังใจค่ะ บอกว่าให้น้องเนี่ยฝึกฝนบ่อยๆนะ แล้วก็เก็บทุกอย่างในแต่ละการร้องเพลง แต่ละเทปแต่ละ EP เนี่ยเข้ามาปรับปรุงให้มันดีมากกว่าเก่านะคะคุณผู้ชมขา แล้วทุกอย่างก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆ น้องเพลงดูแม่แพรวเป็นตัวอย่างเก่งที่สุด นี่นะคะ บอสแพรวนี่ก็เรียกได้ว่าเจอมาทุกอย่างทุกดราม่าเลย แม่แพรวเนี่ยก็เรียกได้ว่าเจอมาทุกอย่างเจอทุกดราม่าเลยก็ว่าได้นะคะ แต่เธอก็ผ่านมาได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ถือว่าเก่งมากๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อยู่ข้างๆน้องเพลงมาตลอดค่ะคุณผู้ชมค่ะ คอยให้กำลังใจไม่ว่าจะเจอดราม่าอะไรก็ตามแต่เพราะว่าแม่แพรวเนี่ยก็มีประสบการณ์ผ่านมาเยอะพอสมควรค่ะคุณผู้ชมค่ะ พอที่จะพร่ำสอนน้องเพลงได้นะคะ เอาเป็นว่าเรารอดูกันละกันค่ะคุณผู้ชมว่าน้องเนี่ยจะปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นขนาดไหนนะคะ แต่อยากให้ทุกคนมองน้องแบบนี้นะคะว่าน้องเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะพยายามปรับเปลี่ยนปรับปรุงแก้ไขตัวเองอยู่นะคะ บางคนอาจจะยังไม่เห็นทำไมมันไม่ดีขึ้นสักทีนะคะ แต่ลึกๆข้างในแล้วนะคะ เชื่อเถอะค่ะว่าทุกคนมีความพยายามอยู่ในตัวของตัวเองค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่ว่าใครก็ตามแต่นะคะ คิดเสมอค่ะว่าแต่ละผลงานที่ตัวเองทำออกมาเนี่ยมันดีหรือเปล่านะคะ แน่นอนถ้าตรงไหนมันบกพร่องนะคะ ย่อมปรับปรุงแก้ไขค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นการให้โอกาสนี้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ให้อภัยกันไปค่ะ รอดูดีกว่านะคะว่าน้องเนี่ยจะปรับปรุงไปในทิศทางที่ดีขึ้นขนาดไหนนะคะคุณผู้ชมค่ะรอดูไปเรื่อยๆค่ะ อย่าเพิ่งตัดกำลังใจน้องนะคะ ให้กำลังใจน้องต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะก็สำหรับวันที่ 4 ที่ผ่านมานี้นะคะ ก็จะมีคิวงานค่ะของหมอลำแพรวพราวแสงทองนะคะ อยู่ที่บ้านสงวนรัฐค่ะคุณผู้ชมค่ะตำบลศรีวิเชียรอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลนะคะ มีแฟนคลับคนไหนได้ไปดูกันไหมเอ่ย ถ้าใครนะคะไม่สามารถไปดูได้แต่ว่าอยากชมความสนุกค่ะคุณผู้ชมค่ะสามารถดูรอบนาริตะไลฟ์นะคะในรอบ 2 3 1 ได้นะคะ รอบนี้ก็คือชม 2 วันเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะคือวันที่ 4 และวันที่ 6 นะคะพี่น้อง ผู้ใดบ่สามารถไปเบิ่งได้แต่ว่าอยากเบิ่งความสนุกสนาน อยากเบิ่งแม่แพ้วอยากเบิ่งศิลปินที่พี่น้องมักเนาะค่ะ สามารถเข้าในกลุ่มน้องนาริตะไลฟ์ได้เลยนะคะ ก็สามารถทักไปหาคุณแม่แพรวพราวก็ได้ค่ะ หรือว่าทีมงานแอดมินหมอลำแพรวพราวแสงทองนะคะคุณผู้ชมค่ะ ส่วนวันนี้นะคะต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันค่ะ ถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตนะคะ เดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันค่ะ ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ